โอ้ยโยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอยู่กับลินกันอีกแล้วในเกม Minecraft Farming Crossing สี่ ซีซั่นสอง อี พี ที่ ห้า แล้วนั่นเองนะคะ เย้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 ในวันนี้นะคะลินก็จะมาทำฟาร์มสัตว์กัน แล้วก็ใน part ที่แล้วนะคะ เราได้ทำการทำ greenhouse กันไปใช่ไหมอันนี้ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ ก็ใช่ค่ะลินเปลี่ยน skin เอาไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้นะคะ นี่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือฟาร์มของเรานั่นเอง จริงๆที่ลินมาทำฟาร์มแยกไว้แบบนี้เนี่ยมันมีสาเหตุอยู่นะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะทำเพิ่มหรอกก็คือเนี่ยไอตั้งแต่ที่เล่นไว้ part ที่แล้วนะคะ จนเนี่ยตอนเนี้ยเล่นมาหลายชั่วโมงมากแล้วนะ ก็ไอผักที่ปลูกได้เนี่ยมันก็ได้อยู่แค่นี้เองนะคะทุกคนซึ่งลินก็คิดว่าอืมเราจำเป็นต้องใช้ตังค์เนาะแล้วลินก็คิดว่าจะทำอาหารขายด้วย เพราะฉะนั้นผักที่มีความเร็วในการโตอยู่แค่นั้นเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานของเรานะคะลินก็เลยมาทำแปลงเพิ่มนั่นเอง แล้วก็คอนเซปต์ของฟาร์มของลินในรอบนี้นะคะก็คือเนี่ยปลูกผักปลูกผักแบบสามคูณสามนะคะทุกคนก็น่าจะเดาออก Harvest Moon นั่นเอง <laughs> อ่าก็เป็นธีม Harvest Moon แต่ว่าที่ปลูกในนี้ก็ ก็ถือว่ายังไม่ใช่ทุกชนิดที่มีอยู่ในเกมนะคะ ก็ลินก็เอาแค่เฉพาะที่คิดว่า เออ น่าจะได้ใช้จริงๆ เอามาลงแปลงปลูกข้างนอกนะคะ ส่วนอันที่มันไม่ค่อยจำเป็นลินก็ปล่อยไว้ในนั้นแหละ เออ แล้วก็ตอนนี้นะคะลินหิวข้าวมากๆเลย หรือว่าจะมาเก็บเกี่ยวผักด้วยนะคะ เอาไว้ทำอาหาร ชื่อคลิป part ที่แล้วคือปลูกผักไว้ทำอาหารนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำอาหารเลย นี่เวลาเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็ใช้โฮ ลินก็ไปตีบวก fortune มาด้วยนะ เวลาเก็บจะได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ อันที่ไม่ได้มี fortune นะคะ ปกติอันที่มี fortune มันจะอยู่ที่ไร่ละห้าสิบต้น นี่ เราลองแบบไม่มี fortune บ้างนะคะ เห็นไหม ความต่างของจำนวนเนี่ย ก็คือต่างกันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ยี่สิบเก้ากับห้าสิบ เนาะ ก็ฉะนั้นก็ใช้ที่มี fortune เก็บนั่นแหละ <laughs> นะ แถมคลิกทีเดียวหมดแปลงเลย นี่นะคะ ก็สะดวกสบายค่อนข้างมาก เนี่ยเราก็เดินเก็บชิวๆไปเลยค่ะ ก็เดินคลิกกึ๊บ เก็บเก็บเก็บ อ่าก็ตรงนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผัก ส่วนผลไม้ลินก็แยกแปลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินเก็บไปเรื่อยๆ ชิวๆนะคะ ทำสวน ทำสวน จริงๆลินเป็นคนที่ชอบเล่นเกมปลูกผักมาก มากๆ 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 นะคะ ถามว่าในชีวิตจริงชอบไหม ไม่ชอบ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบ เออ อากาศเมืองไทยมันร้อนนะ แล้วลินรู้สึกไม่ค่อยถูกกับอากาศร้อนสักเท่าไหร่นะคะ ก็นะ ปลูกในเกมนั่นแหละดีแล้ว แล้วก็เก็บ ป๊าบ ปึ๊บ อื้อหือ ฟินมาก ฟินมาก อันนี้เก็บมาแล้ว อันนี้คืออะไร รูบาบ อ่า แล้วก็ รากบัวนะคะ เหมือนของจะเต็มแล้วด้วย แล้วเก็บได้อีกแค่ อ่า ช่องหนึ่ง แล้วเราก็ นี่ลินได้ทำกล่องเก็บของมาแอบไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ สีชมพูคือผลไม้ สีเขียวคือผักนั่นเอง นะ อ่า จริงๆมันก็ <laughs> มีหลายอย่างนะคะที่ เอ่อ จะว่าเป็นผักหรือผลไม้ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ อย่างถ้าเป็นผลไม้ในทางวิทยาศาสตร์คือใช่ในทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะ ก็คือจะเป็นพืชที่เรากินผล อันนั้นก็จะเรียกว่าผลไม้ ส่วนพืชที่เรากินลำต้นก็จะเรียกว่าผักนะคะ อย่างมะเขือเทศกับพริกเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์เขาก็จะเรียกว่าเป็นผลไม้ ใช่ไหม แต่ถ้าในความคิดของบุคคลทั่วไปบุคคลธรรมดาก็จะคิดว่าไอ้เจ้าพวกนี้เป็นผัก ตอนนี้คือหิวมาก เราก็ เด็ด หยิบผักที่เพิ่งกิน เอ้ย เราก็เด็ดผักสดๆจากสวนนะคะ มากิน เอามาชิมทุกชิ้น เพราะว่าเรายังไม่เคยกินเลยนะคะ ก็คือถ้าเรายิ่งกินอาหารที่ เราไม่เคยกินหรือว่าแตกต่างเนี่ย มันก็จะแบบ เนี่ยเห็นไหม เราจะได้ออร่าฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้า กินไปสักระยะหนึ่งหรือว่าจำนวนหนึ่งเนี่ย มันจะทำการเพิ่มหลอดหัวใจเราด้วย นะ เห็นไหม ตอนนี้หัวใจสีส้มลินเพิ่มมาเป็นสี่ดวงละ นี่นี่มีสตรอเบอรี่ มีองุ่น มีผลไม้ <laughs> ผลไม้นานาชนิดนะคะ รวมอยู่ตรงนี้แล้ว นะ แล้วก็แค่เดินเก็บ อืม เอาจริง เดินเก็บผลไม้วันเดียวก็ แทบจะหมดวันแล้วนะคะเนี่ย เดินเก็บผลไม้วันเดียวก็แทบจะหมดวันคืออะไร เดินเก็บผลไม้ในสวนก็แทบจะหมดวันแล้ว เฮ้ย มันต้องพูดอย่างนี้ วันนี้ลินว่าจะมาทำ quest ขนมปังด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันในบ้านดีกว่า จะมืดแล้ว แต่เก็บผักนะคะ ยังไม่ได้พาไปดูตรงจุดที่ลินจะทำฟาร์มสัตว์เลย ขนมปัง นี่มันมีใน quest ด้วยนะคะ ก็จะเป็น quest อบขนมปัง อบเสร็จแล้วก็จะได้ สตรอเบอรี่ seed แล้วก็ กระทะไหม อ๋อ น่าจะเป็นหม้อนะคะ หม้อขนาดเล็ก แล้วก็เตาเพิ่มอีกอัน ขนมปัง เราก็จะทำขนมปังที่เขาให้ทำเลยนะคะ จริงๆมันทำเป็นขนมปังแบบอื่นก็ได้นะ ขอแค่เป็นขนมปังก็พอแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาน้ำ เอามาค้าเป็นน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อุ้ย กินได้ด้วย ว้าว เราสามารถรับประทานน้ำเปล่าได้นะคะ เห็นไหมเพิ่มตั้งสองหลอด แถมค่าความอิ่มเพิ่มตั้งห้า โอ้โห ไม่ต้องทำกับข้าวกินหรอก กินน้ำกรอกปากก็พอละ เราน้ำกรอกปากอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ เอ๊ะเรามาเก็บอ้อยไปทำน้ำตาลกันสักนิดนึงนะคะ เผื่อ เผื่อต้องใช้ นี่นะคะ โดที่ นี่ไง เราก็ได้แป้งมาแล้วนะคะ เออ ง่ายดีเนาะ ขาไป เสร็จแล้วก็เราต้องใช้อะไรอีก น้ำตาลแล้วก็น้ำ เอามาใส่ในเตาเผา ตาลน้ำ แค่นี้ ได้ยัง อย่างนี้ อ๋อ โอเคค่ะ ต้องใช้โคค่ะ โอ้ โอ้ ว้าว ถ้ามันเปลี่ยนแบบขนมปังแล้วเราจะมองเห็นไหม เห็น โอ้ยน่ารัก เดี๋ยวนะ อันนี้เราวางบนโต๊ะได้ไหม ว้าย วางได้ โอเค นี่ ตกแต่งซะเลย ว้าย ตายแล้ว มองเห็นด้วย โอเค โอเค สำเร็จ quest นะคะ ทีนี้เราก็เข้ามารับ quest ในนี้ ปึ๊บ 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 อืม ฟินฟินไปเลย แล้วเดี๋ยวก็เอาสตรอเบอรี่ไปปลูกนะคะ สำเร็จ quest เสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อ สตรอเบอรี่แจม cooking station กับ brown mushroom อืม ต้องเป็นของ mod Let's Do Bakery เท่านั้นด้วยนะ แล้วซึ่งเพิ่งได้เมล็ดมาไง ไม่ได้ปลูก เราจะขยายพันธุ์กันในแปลงก่อนดีกว่า เอาไปปลูกในนั้นมันค่อนข้างช้านะคะ เนี่ย ปลูกในแปลงแครอทซะเลย แล้วก็อันนี้เป็นอาหารแห้ง แล้วก็เป็นอาหารหนัก เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาอาหารเบา แล้วก็เป็นแบบว่า กินแล้วมันแบบ เออ โค อะไรอย่างนี้นะคะ สวีท เออ บางทีเวลาเรากินกินไปเนี่ย อาหารแห้งเนี่ย มันก็จะแบบเกิดอาการหิวน้ำ คอแห้งอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็หาอาหารที่ที่แบบสดชื่นนะคะ อย่างเช่นพวกสมูทตี้อะไรพวกเนี้ย sweet heavy cold wet อันนี้ก็น่าจะได้นะคะ องุ่นก็ได้นะคะ ใช้ mixing bowl กับ snowball ซึ่ง snowball คือแบบแทบจะล้นบ้านอยู่แล้ว <laughs> เนื่องจากว่าเก็บเกี่ยวมาในช่วงฤดูหนาวนะคะ มันมีน้ำอะไรเพิ่มอีกไหม peach smoothie melon sweet berry mulberry เราจะลองมามันเบอร์รี่ด้วยก็ได้ มันเบอร์รี่อยู่ไหน เนี่ย อู้โอ้ย เมนูนี้น่าสนใจ Savory food คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ You can buy this item from Pamela during summer อ๋อ เออ ใช่ ทุกคนคะ จะบอกว่ามันจะมีสิ่งที่น่าสนใจด้วยก็คือ นี่นะคะ ทุกคนเห็นปฏิทินนี้ไหม เขาบอกว่า right click this item in the air to update farming crossing เอ็น พี ซี trader for this season ก็คือเนี่ยพอเราคลิกไปนะคะ มันก็จะเหมือนเป็นการอัปเดตให้เหล่า เอ็น พี ซี จาก mod นี้เขาได้รู้นะคะ ว่าเออเปลี่ยนฤดูแล้วนะ เปลี่ยนของขายได้แล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมันเออคือมันน่ารักมากเลยอะ่ะ เฮ้ย เขาบอกว่าเรายังไม่เคยกินของสิ่งสิ่งนี้นะคะงั้นเรามาลองชิมรสชาติน้ำเปล่ากันดีกว่า รสชาติเป็นยังไง อืม โอ้โห น้ำเปล่านี่มันรสชาติ รสชาติเหมือนน้ำเลยค่ะ โอ้โห แล้วแถมมันขึ้นว่า tasty ด้วยนะ อร่อยเหลือเกินนะ โอ้ น้ำเปล่าอันนี้มันทำมาจากอะไรกันเนี่ย ปรากฏว่าหัวลำธารเขานั่งขี้อยู่นะคะ แล้วก็ตักเข้าปาก สุดยอด <laughs> พวกมงพวกหม้ออุปกรณ์เราคราฟไว้หรือยังนะ อ๋อนี่ไง โอเค เอามาต้ม ทีนี้เราก็เอาของทั้ง ห้าสิบ สิ่งนี้มารวมกันนะคะ ใส่ไป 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 โอ้ มีป๊อปคอร์น อืม อ่า อย่างละครึ่งแล้วกัน เอามาอย่างละครึ่งแล้วกัน อืม แหม จู่ๆก็ได้เมนูเพิ่มนะคะ <laughs> เออ มันดีนะ มันสามารถแบบ เออ สลับเมนูได้นะคะ เออ โอเค ของกิน โอเค บ้าอะไรล่ะ เรายังไม่ได้ทำสมูทตี้เลย นั่น หมดไปอีกหนึ่งวัน อื้อหือ อะไรกันเนี่ย ก็คือวันนี้นะคะ ฟาร์มสัตว์ เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์มสัตว์ก็ไม่น่าจะได้สร้างแล้วนะคะ น่าจะได้แบบมาม่า cooking แทนนะคะ โอ้ย โอ้ นี่นะคะ เรามีทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่เราได้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เรายังไม่ได้เผาเลยนะ เอา เอาไว้ เอาไว้เดี๋ยวต้องการใช้ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเผาแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราต้องการแค่ แค่ snowball อันนี้ก็คิดอยู่ว่า เอ้ย เราเอาอะไรวะ อ๋อ มาเอา snowball นะคะ ไม่มีอะไร snowball ทำสมูทตี้ mixing bowl snowball อันนี้ โอเค สมูทตี้ เรียบร้อย โอ้ย ทำ ทำอาหารเพลินมากนะคะทุกคน เพลิน เพลินจน เอ่อ mission หลักวันนี้แทบจะไม่ ไม่ได้แบบพูดถึงเลยนะคะ <laughs> นี่ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำของเรานั่นเอง นี่นะคะ ก็เป็นสะพานที่ลินได้ทำการออกแบบเอาไว้แล้วนะคะ ก็เหลือแค่มาทำอีกฝั่งเนาะ ถ้ามานั่งออกแบบในคลิปอันเนี้ยน่าจะนานนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ใช้เวลาออกแบบไป เอ่อ เกือบชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ แค่ แค่ไอ้แค่เนี้ย เออ ก็คือใช้เวลาทำแบบเกือบชั่วโมง งงมาก ใช้เวลาทำอะไร <laughs> อ่า เดี๋ยวตรงนี้นะคะลินจะถมให้มันเท่ากันก่อน จริงๆจะทำนอกรอบก็ได้แหละ ทำให้มันเสร็จแต่ว่ากลัวทุกคนงงไงแบบเอ้ยอะไรเนี่ย หายไปอาทิตย์หนึ่งกลับมามีสะพานกับฟาร์มงอกออกมานะคะ เดี๋ยวทุกคนจะตามกันไม่ทัน ก็เอามาสร้างในคลิปละกันเนาะ <laughs> อันนี้เราก็วางตามแบบที่เราวางไว้เลยนะ มีใครอยากให้สอนทำไหม ถ้ามีก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมาสอนทำให้นะ เพราะว่ามันน่ารักมากจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวย ไม่ได้อวยเลยนะคะ แต่แบบน่ารักมาก ที่ต้องทำแบบรวดเร็วเพราะว่า เพราะว่าทำอาหารไปแล้วครึ่งคลิป ว้าแต่แล้ว ปลูกผักทำอาหารไปแล้วครึ่งคลิปนะคะ ไม่นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำขอบสะพานกันก่อนค่ะ ก็ใช้เป็นบันได stone brick แบบนี้นะ เดี๋ยวจะสลับกับ เฮ้ย เดี๋ยวจะสลับกับมอสซี่ด้วยนะคะ จะได้ดูแบบมีความธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมใจ ธรรมกาย อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเรือมันจะแล่นผ่านไม่ได้ ผ่านได้แน่นอน รวมถึงเป็ดน้อยตรงนี้ด้วย อุ๊ย น่ารักจังเลย ทำไมเป็ดน้อยตรงนี้มันน่ารักขนาดนี้เนี่ย อุ๊ย โอ้โห ดอกเดียวก็ถือกำเนิดออกมาเป็นลูกเป็ดนะคะ คลิกขวาลูบหัวได้ด้วย น่ารักมาก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย อืม เดี๋ยวนะ ลินว่าถ้าเราเปลี่ยนบล็อกนี้ออกเป็นอันนี้ จะดูดีไหม เฮ้ย ไม่แย่นะคะ ไม่แย่ เราลองดูสิ โอ้ย ได้ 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 ฉะนั้นก็จัดการเปลี่ยนไว้เลยนะคะ จริงๆ อันนี้ก็คือ ลินจะพยายามรีบอัดให้มันสั้นๆด้วยแหละ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ลินก็อัพคุณภาพของคลิปวิดีโอนะคะ ให้มันชัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราอัดมันก็จะกิน กินทรัพยากรคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะคะ ก็ถ้าเรายิ่งอัดนานไฟล์มันก็จะยิ่งใหญ่ แล้วก็จะยิ่งกินพื้นที่ในคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะคะ ก็ขอโทษสำหรับคนที่อยากจะดูแบบว่าเป็นคลิปยาวๆด้วยนะคะ คือเอานะ ก็คือถ้าอยากดูเป็นคลิปยาวก็คือจะเป็นแบบเป็นคลิปที่ไร้การตัดต่อไปเลยนะ ก็นี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าทุกคนอยากจะดูแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งหลายๆครั้งลินก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ก็คือแบบเออ ก็เล่นเงียบๆ เขาไม่ค่อยได้แบบพูด ไม่พูดไม่จา ทำหน้ามึนๆนะคะ เสาฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ เอ่อ ประตูรั้ว เอามาวางแบบนี้นะคะ นี่ มันจะเป็นทริคที่ทำให้ประตูรั้วเนี่ยมีความแบบว่า นี่เห็นไหม มันจะดูแบบว่ามีความนูนๆนะคะ นี่มันทริค อุ๊ย เป็นทริคที่มีมานานแล้วนะคะ ก็ลินก็เคยใช้ไปแล้วด้วย ใน Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นะคะ ไม่ต้องไปตามดูนะคะ เพราะว่าลินล็อกคลิปนั้นเอาไว้แล้ว ก็คือแบบเขินนะเขินนะ เออมันพูดอะไรอ่ะ เออ พูดอะไรอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาจริงเวลาอัดคลิปยาวๆลินก็ขี้เกียจจะตัดต่อเหมือนกันนะคะเนี่ย บางทีก็แบบเออช่วยไปเลย <laughs> ก็ถ้าใครสังเกตนะคะ ก็จะมีแบบบางช่วงที่เออจะดูงงๆนะ ไม่ทำไมตรงนี้มันไม่ติดต่อกัน เอ๊ะ อันนี้มาจากไหนนี่งง ก็ลินก็พยายามตัดต่อให้มัน ให้มันดู smooth ที่สุดนะคะ แต่ว่า แต่ว่าที่ทุกคนแบบ เออ ดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันนะคะ เป็น เป็นห่วง เป็น เป็นผลพวงมาจากการที่ลินพูดไม่รู้เรื่องนะคะ ในคลิป เวลาตัดออกมามันก็จะแบบ เฮ้ย นี่ฉันพูดอะไรเนี่ย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สะพาน แล้วก็หลังคาด้านบนนะคะ ลินก็จะใช้เป็นใบไม้กับมอส เฮ้ย ลินคิดว่าถ้าใส่ ใส่นี้แซมเข้าไปด้วยอาจจะเพิ่มความ เพิ่มความดูดีขึ้น หรือเปล่า อืม โอ้หิวแล้ว ถึงเวลากิน corn on the cob มัม อืม แซ่บแซ่บ ตามด้วยขนมปัง ว้าว ว้าว <laughs> โอ้ อร่อย แซ่บ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะ คือเราต้องตกแต่งด้วยดอกไม้ อันนี้นี่เอง คือสีอ่อนพอมันได้ตัดกับสีแดง คือมันแบบ เอ้ย มันสวยมากเลยนะเนี่ย วางวาง โอเค เรียบร้อยค่ะ สะพานของเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลินต้องหา lantern มาเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องเอา lantern ไปวางตกแต่งสะพานเพิ่มด้วย lantern ที่คิดว่าจะใช้ก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ ทำไปทำมาได้เพิ่มมาอีกสอง โอเคค่ะ แล้วก็เอามาใส่เครื่องเหมือนเดิม เดี๋ยวนะลินว่าถ้าทำเป็นโคมไฟยาวอาจจะน่าจะเข้ากับธีมสะพานเราอยู่นะคะ อ่ะ เอาเป็นตะเกียงแบบนี้แล้วกันนะคะ อืม เออ เห็นไหมทุกคน ลินบอกแล้วนะคะว่ามัน มันต้องเลิศ มันต้องสวย แล้วก็ในน้ำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นใบบัวอันใหญ่ๆ แล้วก็หาพวกใบบัวอันเล็กมาตกแต่งเพิ่ม แค่นี้ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับสะพาน มา แต่คลิปนี้เราไม่ได้มาทำสะพานไง เรามาทำฟาร์มสัตว์ไง แล้วก็นี่นะคะ พื้นที่ที่ลินทำการเตรียมเอาไว้แล้ว <laughs> ลินทำการเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดตัวอะไรเนี่ย โอเค นี่นะคะ วัตถุดิบหลักที่ลินจะใช้ในวันนี้ก็คือ เทอราคอตต้าแดงกับ white concrete นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นโครงกันก่อน ซึ่งแบบคร่าวๆลินก็ร่างไว้แล้วนะคะ ก็แบ่งโซนไว้เป็นบล็อกๆแล้วนะคะ ตรงนี้ บล็อกนี้ลินจะเลี้ยงไก่ บล็อกนี้เลี้ยงหมู แล้วก็เดี๋ยวก็จะเปิดออกไปเป็น outdoor zone นะคะ ให้ให้น้องได้ออกมานอนตากแดดเดินเล่นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็น outdoor เหมือนกัน เป็น outdoor เลยนะคะ เป็นคอกแกะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอกวัว คอกแกะกับคอกวัวจะทำเป็น outdoor นะคะ การขึ้นโครงที่ดีเนี่ย เราจะขึ้นไว้เพียงแค่ห้าบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นอะไรที่ดูแบบว่า เออ สมส่วนสมมาตรสุดแหละ <laughs> สำหรับห้าบล็อกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนู้นด้วย อืม ก็ขึ้นไว้ประมาณห้าบล็อกนะคะ นะ แล้วก็เอาสีแดงวางเข้าไป เอาสีแดงวางเข้าไปคืออะไร เอาเทอราคอตต้าแดงวางเข้าไป นี้นะคะ จะทำเป็นคอกสัตว์แบบโมเดิร์นสีแดงนะคะ อืมคิดว่า เอ่อ ตอนนี้นะคะ ฟาร์มของเรามันดูขาดอะไรที่แบบว่ามีสีสัน เพราะฉะนั้นลินก็จะเติมสีแดงเข้าไปนะคะ เป็นการเพื่อเป็นการตอบโจทย์ตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้าจะให้ดีเราควรจะเจาะช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่ดูแบบตันเนาะ ไม่ดูตันตัน แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ใส่เป็นรั้วนะคะ ลินก็คือจะทำเป็นประตูทางเข้าด้านหน้านะคะ แต่ว่าไอตัวโครงสร้างเนี่ย ลินจะทำให้แบบมีหลังคาแบบสามด้านนะคะ เป็นด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างสองฝั่ง ประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ก็เอาดอเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราก็วางแค่ แค่นี้ อ่ะ เหลือ เหลือประตูเอาไว้เป็นช่อง outdoor นะคะ ก็วาง เป็นแบบโครงสร้างแบบว่าคือเบสิกเบเบเลยนะคะ เป็น เป็นพื้นฐานโครงสร้างที่หลายๆคนคิดว่าน่าจะเคยทำกันนะเลยคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยแบบทำฟาร์มแบบนี้กัน <laughs> ได้มาแล้วนะคะ โครง โครงสร้างของ เอ่อ ที่เลี้ยงสัตว์คร่าวๆ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นหลังคาด้วย dark oak นะคะ เพราะว่าสีดำที่ลินจำความได้เนี่ย มันไม่สามารถเอามา craft เป็นพวกบล็อก slab บล็อกบันไดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น dark oak น่าจะตอบโจทย์ที่สุด ตรงนี้คือกึ่งกลาง โอเค แล้วก็สลับมาทำฝั่งนี้นะคะ จึ๊บ โอเค นี่โครงมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ให้ดู มาประมาณนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นหลังคาเหมือนกัน คิดว่าหลังคาแบบนี้มันก็ทำยังไงมันก็น่าจะดูสวยนะคะ มันน่าจะดูแบบแปลกประหลาดพิลึกกึกกือนะคะ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์มาดู เออ นี่เห็นไหม มองยังไงก็เป็นฟาร์มอ่ะ เออ เอางี้เหอะ นะ มันไม่มีทางจะมองเป็นอย่างอื่นได้แล้วนะคะ ทำขนาดนี้ หรือว่าเราทำขนาดนี้แล้วจะมีคนมองเห็นเป็นอควาเรียมหรือเปล่า อืม เดี๋ยวตีเลย เดี๋ยวตีเลย ก็เดี๋ยวลินก็จะทำการวางหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาเจอกันอีกทีตอนที่หลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มทำภายในกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ลินก็ได้ทำการวางหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงด้านในลินก็ได้ปูพื้นแล้วก็แบ่งขอบเอ่อขอบกรงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ตกแต่งเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะมาตกแต่งกันเลย นี่ลินจะเอาอันนี้นะคะวาง ไป วางแบบว่า เอ่อ ให้ ให้ดูแบบว่าเป็น เป็นโรงเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมาวางถาดอาหารกันด้วยค่ะ เริ่มจากถาดข้าวหมู มาวางกันข้างนอก เนี่ยค่ะ ถาดข้าวหมู แล้วก็น้ำ อ่ะ น้ำวางไม่ได้ <laughs> น้ำวางตรงนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมูมันกระโดดออกนะ ถ้างั้นก็ต้องวางตรงนี้แทน นี่ นะคะ เป็นที่กินข้าวแล้วก็กินน้ำ ก็เดี๋ยวใส่หญ้าเข้าไปด้วย เพิ่มความฟรุ้งฟริ้งนะคะ ด้านในตรงนี้ก็ไม่ <laughs> คงไม่แต่งอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็เล้าไก่เดี๋ยวลินก็จะคราฟเป็น ถ้วย ถ้วยอาหารแบบอันเล็กๆมาใส่นะคะ อันนี้ข้อแกะ ข้อแกะจะวางอันนี้ อ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ถ้วยอาหารกับถ้วยน้ำ ถ้วยอาหารวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถ้วยน้ำวางฝั่งนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ข้อแกะ ก็คอกวัว ทำเหมือนกัน สเต็ปเดิม นี่ แล้วก็อาหงอาหารนะคะ วางให้เรียบร้อยค่ะ อาหาร แล้วก็น้ำ คอกวัวเราสามารถโรยหญ้าได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าวัวไม่กินหญ้านะ มันก็จะยังคงอยู่สวยงามคงกระพันนะคะ โอเค คอกวัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คอกแกะก็เอาไว้แบบนั้นแหละนะ โอเค แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ได้มีการแจ้งเตือนว่า เราอยากจะกินอะไรที่มัน อืม light or wet light or wet นะคะ ก็นี่ไง mulberry smoothie นะคะ เป็น wet กินปุ๊บ อ่า โอเค แล้วก็จะได้ buff regeneration มานะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ข้างนอก ทั้งสองฝั่งนี้ลินรู้สึกว่ามันโล่งๆเกินนะคะ ก็ลินก็เลยจะมาทำฟาร์มเพิ่ม เหมือนเป็นฟาร์มแค่เอาไว้ตกแต่งนะคะ ไม่ได้แบบว่าใช้งาน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ลินจะเน้นปลูกเป็นพืชที่มีสีเหลืองนะคะ ก็เป็นข้าวโพด ข้าวโพดกับข้าวสาลีนะคะ ก็คือวีดนั่นเอง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงนี้ใส่น้ำค่ะ เดี๋ยวพอมันโตก็จะสีเหลืองสวยงาม เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยว อ้าว ปลูกไม่ได้ อ๋อ แต่ก็คือพรวนได้นะคะ แต่ปลูกไม่ได้ งงอะไรกันเนี่ย โอเค ฝั่งนี้ลินจะปลูกเป็นวีดซีดธรรมดานะคะ อืม ก็ปลูกเข้าไปเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มาพรวนให้เรียบร้อย แล้วก็ปลูกข้าวโพด เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ คอนเซปต์มันคือ Farming Crossing แต่เราเล่นจนมันจะกลายเป็น Harvest Moon แล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็คือมันจะกลายเป็น Harvest Moon ไปแล้ว ข้าวโพดอันนี้เหมือนจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องไปลงปลูกกันนอกรอบนะคะ เดี๋ยวก็รอมันโตแล้วก็ จะได้ถ่ายภาพหน้าปกสวยๆกัน จะได้ไม่ดูแบบโลนซ่านะคะ เออ ต้องอย่างนี้สิฟาร์ม พื้นตรงนี้ลินจะปรับให้มีหินแซมๆด้วยนะคะ โอเค อืม คิดว่า part นี้นะคะ ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะทุกคน ก็ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย